เอกลักษณ์ซาวด์ครับ วันนี้ส่งงานตู้ฟังในบ้าน งบ ห้าพัน บาทนะครับ
ผิดหวัง นอนน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบแต่ยังบ่ตายถึงอายไม่มาแล้วมอง พี่จ้า ใจน้องนี่นะมอบให้ทุกห้อง พี่จะเหมือนขอจองมีอายคนเดียวไม่เลี้ยวหนุ่มใดพี่จ้า
ชุดตู้ครับ หุ้มหนังสีดำตัดลายชมพูนะ ชุด preamp เป็นคาราโอเกะของ Gibson นะครับ เป็นบอร์ด Bluetooth รองรับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ หาได้ประมาณสักสิบเมตร ส่วน power amp ครับ เป็นของค่าย Kevlar ครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ เก้าร้อยจุดสี่ นะครับ ดอก sub สิบสอง นิ้ว แม่เหล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มิลนะครับ หนึ่ง ดอก พร้อมกับตู้สูตรลิ้นนะครับ ตู้พร้อมใช้งานครับ รองรับ ไฟบ้านแล้วก็ไฟแบตเตอรี่นะครับ
ถึงเราผิดหวังยังกินข้าวแซ่บได้เพียงปะแบบแซ่บดีนักหนา ผู้ชายไม่รักยิ้มเต็มดวงตาแล้วแต่จะหาใครครอง เจ็บอุราได้น้องมาสิขอนางให้แต่เพียงฮักทลายไปใจสังเพียนเห็นหน้าบ่เฮาลืมบุเขามีไม่บนเตียงลืมบุเขามีไม่บนเตียงน้ำตาไหลเฮียงเฮียงดังฝนคนพา ฉันฉันฉันทำลายเอาฉันฉันฉันทำลายน้องกินเขาได้ถึงจะผิดหวังให้พี่ละไปดีไปดังให้พี่ละไปดีไปดังไม่ต้องห่วงกำลังโศกกายอย่ามองเศษห้องน้องอย่าพอโศกเศร้าเศษห้องน้องอย่าพอโศกเศร้า
ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เพจร้านเอกลักษณ์ซาวด์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า สอง ห้า สอง สาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ